สวัสดีครับพี่น้องที่รับชมช่อง YouTube พ่อใหญ่แหมบ JO2 Official มื้อนี้ได้มาที่บ้านห้วยทรายครับ มาบ้านญาติเนาะ เพิ่นเฮ็ดบุญมหากฐิน นี่มีโอกาสได้มาพี้ มาพ้อเขียงเด้ พ่อใหญ่แหมบแล่นมา มาใส่เขียงโลดพี่น้อง พี้มาพ้อมือพิณ มือพิณคนดังทางเมยวดี ทางโพนทอง มื้ออื่นเต็มที่แม่นบ่ครับ
เต็มที่ครับผม
สวัสดีครับ นี่คืออาจารย์เยี่ยมมือพิณคนดังครับ ผู้นี้ล่ะสิดีดพิณให้เบิ่งมื้ออื่นนี่ เริ่มจักโมงก่อครับ
ประมาณบ่าย 2 ครับ
ประมาณบ่าย 2 เนาะ โอ้ รวมๆ อยู่บ่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมง
ครับ
โอ้ ม่วนกันเต็มที่เลยพี่น้อง นี่แหละครับ มือพิณคนดัง บ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้อง ลูกชายเจ้าภาพมหากฐิน แต่ว่าเป็นมือพิณนำ
ครับ
นี่ครับ มาพ้อพี่แล้ว เอา โอ้ยครับ สดๆ กันเลยเด่น
บอกมาเนี่ยว่าคั้นส้มบ่
โอ้ อันนี้คั้นส้มบ่ครับ
แม่น
ส้มคามือเลยบ่
แม่น ส้มคามือสิกิน
นี่ส้มครับ มานี่มาพ้อฮอดแพทย์รัฐเด้อพี่น้อง มันธรรมดาเด้อ
ครับผม มา มา มาครับผม
เอาเลยครับ
กินข้าวนำกันครับ กินข้าวนำกัน
มาสิงัวบ่คิดฮอดบ่
มาครับ มาครับ
พุ่นน่ะ สุดยอดของแม่ครัวอยู่มุมพุ่น ซูมให้เบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้คนหลายหลายครับ ญาติพี่น้องมากันทั่วสารทิศเลย
ทางไหน
นี่ครับ เอาบรรยากาศหลังครัวให้เบิ่งกันเลย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาเนาะ แต่ว่าพี่น้องหลายหลายครับ คนหลายอีหลีเลยพี่น้อง คุณนะพี่น้อง โอ้ย ตุ้มโฮมกัน สุดยอดเลย ครับ ผมว่ามุมนี้มีมุมตำบักหุ่งนำ นี่มาเบิ่งข้าวต้มครับพี่น้อง เป็นธรรมดาเลย นี่ครับ นี่ครับ
ไว้เฮาใส่โตเนี่ย เอาไปให้มีวัดเนี่ยนะ
ตำบักหุ่งสูตรหยังน้อครับ สูตรกินแล้วซีดปาก พุ้นครับ มุมพุ้นก็ โอ้ยครับ คนหลายคัก ซอยกันคนละไม้ละมือหลายครับพี่น้อง พี่น้อง หลายคัก จักผู้ใดไปผู้ใดมาครับ เฮ็ดนู่นนี่นั่นเด้อพี่น้อง แต่ละโต๊ะแต่ละเตียงก็ได้ ให้เบิ่งทั่วๆไปเลยพี่น้อง บางคนบางหม่องเพิ่นก็กินข้าวกัน นี่ครับ โอ้ แซ่บบ่น้อครับ ขนมจีน แซ่บว่าซั่น โอ้ นี่ครับ ทางพี้เพิ่นก็แผนกล้างจานแล้วนี่พี่น้อง หลายแผนกร่วมกันอยู่ คักขนาดว่าซั่นเนาะ บรรยากาศม่วนๆแบบบ้านเฮาตัวนี้ ซอยงานกันแบบม่วนๆ ทั้งม่วนทั้งอิ่มพี่น้อง เห็นแล้วแซ่บบ่เนาะผู้ทางพี้
โอ้ แซ่บคักอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บจ้ะ แซ่บ
กับข้าวเฮามีหยังแหน่ล่ะนี่
มีแต่แนวจวดๆ นะ
บ่
ลาบงัว ลาบหมู ลาบปลา
เอ้า อ้ำ โอ้ เนาะ เป็นตาแซ่บคักแท้ว่า <laughs> นี่บุญมหากฐินบ้านคุณพ่อเล็งครับพี่น้อง ผมมาว่าแม่นซุมื้อเด้นี่ มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันตลอดเลย นี่ครับ มาเบิ่งทางพี้ พี่น้องเพิ่นกินข้าวกัน แซ่บบ่น้อโต๊ะทางพี้ เป็นไงครับพี่น้อง แซ่บอยู่ ถ่ายลงช่องยูทูบพ่อใหญ่แหมบครับ อย่าลืมพากันเข้าไปเบิ่งเด้อ ช่องยูทูบพ่อใหญ่แหมบ ครับ พ่อชกเสือแหมบนั่นล่ะ ฮะ <laughs> นี่ครับ โอ้ย เพิ่นกินข้าวกันนะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาซอยการซอยงาน เฮือนใต้ เฮือนลุ่ม เฮือนเทิง เอา ขออนุญาตถ่ายแหน่เด้อ แซ่บบ่น้อโต๊ะทางพี้ แซ่บ โอ้ย ขนมจีนเนาะ เพิ่นน่ะ ลูกชิ้นก็ได้พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ครับบ่บาง ข้างที่ใส่ข้าวใส่ถุงครับพี่น้อง มีแต่ของอยู่ของกินนี่นี่ อิ่มแล้วบ่แม่ อิ่มแล้ว โอ้ พี่น้องทางพี่
พี่น้องหลาย
ครับบ่บาดนี้ โอ้ ขออนุญาตถ่ายแหน่เด้อแม่เด้อ เบิ่งพี่น้องบ้านเฮา กินข้าวกินน้ำกันครับพี่น้อง ซอยงานกัน บ้านใกล้บ้านไกล เฮือนใต้เฮือนลุ่ม นี่ครับ นี่บรรยากาศบ้านเฮาครับ ถ่ายให้เบิ่งกันสำหรับพี่น้อง เพิ่นมาซอยการซอยงานไหม ผู้เฒ่าผู้เพิ่นกินข้าวกินน้ำซ้ำปลากันพี่น้อง สุดยอดเลยบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ไปเบิ่งกันคักๆ เลย บุญมหากฐินที่บ้านคุณพ่อเล็งครับพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายแหน่เด้อ นี่ครับบรรยากาศที่บ้านห้วยทราย แซ่บบ่น้อทางพี้ <laughs> ยังเหรอแม่
นี่ไข่
โอ้ย ไข่บ่ ไข่บ่ได้ติ
ไข่บ่ได้ เปิดบ่ได้
เอ้า เมาตาดิ นี่ครับบรรยากาศ พี่น้องกินข้าวครับพี่น้อง โอ้ย ตุ้มโฮมกันหลายครับพี่น้องเอ้ย หม่องหั้นธรรมาสน์เด้อพี่น้องเด้อ พุ้น หม่องหั้นธรรมาสน์พระเพิ่นสิเทศน์ เดี๋ยวซูมเบิ่ง งามบ่ งามเด้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้องเพิ่นมา โอ้ย หลายหม่องหลายบ่อนพี่น้อง หลายบ้านก็มากินข้าวกินน้ำซ้ำปลานำกัน เฮือนใกล้เฮือนไกล เฮือนใต้เฮือนลุ่ม แซ่บบ่น้อทางพี้ แซ่บ โอ้ย เสียงแซ่บตอนซ้อนเด้อ <laughs> ลงยูทูบเหมือนนี่นี่แม่ โอ้ ถ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งเจ้าของผู้งามๆ ออกยูทูบ บรรยากาศเพิ่นมาซอยการซอยงานครับ ที่บ้านคุณพ่อเล็ง บ้านห้วยทราย ตำบลชุมพร อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง พี่น้องมาตุ้มมาโฮมกัน กินข้าวกินน้ำซ้ำปลา บรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศคักขนาด โอ้ มุมพี้ก็มีบ้านพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายทุกซอกทุกมุมเลยมื้อนี้ พี่น้องได้เบิ่งกันเห็นบ่ เพิ่นมาตุ้มมาโฮมกันคักอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศกันเนาะ บุญมหากฐินที่บ้านคุณพ่อเล็ง ทางคุณเพิ่นก็เอาลำโพงมาลงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมซูมเบิ่งเด้อ เอาลำโพงมาลงกันครับ สุดยอดเลย ทางพุ้นผู้เฒ่าเพิ่นกินข้าวกัน นี่ต้นกล้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเบิ่งธรรมาสน์อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งธรรมาสน์อีกเทื่อหนึ่ง ธรรมาสน์ที่พระเพิ่นขึ้นมานั่งเทศน์ งามคักบ่พี่น้อง งามเด้เนาะ อ้าว เมือแล้วบ่แม่
จ้า
เมือแล้ว ไปครับ นี่ครับบรรยากาศแบบบ้านเฮาครับ โอ้ พ้อนางเอกแล้วบาดนี้ นางเอกย่างผ่านกล้อง ครับ พี่น้องไปเบิ่งกันจุใจเลย สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆ ด้วยกันแล้วกันที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบของพ่อใหญ่แหมบ JO2 Official ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ